ข้าพระพุทธเจ้า เด็กชายณัฐพล รุ่งนิต เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ถวายรายงานข้อมูลศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนากระเสริม ดังนี้ ที่ตั้งและเขตบริการของศูนย์การเรียน ตั้งอยู่หมู่สิบ บ้านนากระเสริม ตำบลพะนอม อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม พื้นที่ศูนย์การเรียนจำนวน สี่ ไร่ สอง งาน เก้าสิบหกจุดสี่ ตารางวา ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบ เดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระบบไฟฟ้ามีไฟฟ้าใช้ โดยเป็นไฟฟ้ากระแส จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ระบบน้ำถังเก็บน้ำแหล่งชุมชน น้ำอุปโภคบริโภคจำนวนสองแหล่งคือ แหล่งที่หนึ่งถังเก็บน้ำหอสูง สนับสนุนโดยกรมทรัพยากรน้ำและบาดาล แหล่งที่สองเป็นบ่อดิน ขนาด สิบคูณสิบแปด เมตร แหล่งน้ำอุปโภคมีจำนวนสองโรงคือ หนึ่ง โรงน้ำดื่มจากกรมทรัพยากรน้ำและบาดาล สอง โรงน้ำดื่มระบบ อาร์ โอ สนับสนุนโดยหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ ยี่สิบสอง กองบัญชาการทหารพัฒนาจังหวัดสกลนคร สภาพถนน ถนนภายในหมู่บ้านและถนนศูนย์การเรียนเป็นถนนคอนกรีต และถนนเส้นหลักผ่านหมู่บ้าน และศูนย์การเรียนเป็นลาดยาง ศูนย์การเรียนตั้งอยู่ห่างจากอาคารเรียนทั้งหมด สี่ หลัง และอาคารประกอบ แปด หลัง อาคารเรียนหลังที่หนึ่ง นักเรียนระดับชั้นอนุบาล และชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก อาคารเรียนหลังที่สอง ใช้จัดการเรียนการสอน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และอาคารประกอบมีดังนี้ ห้องสงฆ์ ห้องสหกรณ์ โรงอาหาร อาคารอเนกประสงค์ และบ้านพักครู พระพุทธเจ้าค่ะ